ข้อนี้มีข้อที่KruBirdเนี่ยเคยตอบอาจารย์สมัยเรียนปโทเนี่ยผิดด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะ ใน choice เนี่ยมีคำว่า distill delegate deal with discuss about เดี๋ยวแปลก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าวัดความหมายถึงแม้มันจะ d d dis dis เหมือนกันก็ตามแต่วัดความหมายฮะ distill มันจะแปลว่ากลั่นออกมา กลั่นออกมา ส่วน delegate มอบหมายงานให้คนอื่นทำ delegate มอบหมายงาน deal with จัดการ deal with จัดการ discuss ก็ปรึกษาหารือ discuss ปรึกษาหารือ เขาบอกแบบนี้ว่าความสามารถของหล่อนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะเกี่ยวกับการไอเดียที่ซับซ้อนให้มันเข้าใจง่ายขึ้นเนี่ยโอ้ยความสามารถอันนี้มัน remarkable ว้าวซ่ามาก remarkable คือรู้สึกอึ้งทึ่งเสียวว้าวซ่า ตอบไปอะไรดี หนูว่า discuss ค่ะ ก็คือความสามารถในการถกประเด็นที่มันซับซ้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ได้ฮะ D dog ผิดเพราะว่ามันต้องไม่มี about จำเลยนะ คุยเรื่องอะไรปรึกษาเรื่องอะไร ไม่ต้องมี about เว้ย ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่า we will discuss the project details พวกเราเนี่ยจะคุยกันเรื่องรายละเอียดของโปรเจกต์ไม่ต้องมี about ไม่ต้องมี about ไม่ต้องมี about จำได้ตอนปโทอาจารย์ย้ำหนักมาก แล้วอาจารย์ให้ทำ test เลยหลังสอน เชื่อไหมKruBirdไปตอบ discuss about เลยจำฝังใจจนถึงปัจจุบัน การยิ่งผิดยิ่งทำให้จำฝังใจฮะ D dog ผิดตรง about แน่ ๆ ถึงแม้ความหมายจะฟังพอแบบพอไหวอยู่บ้าง ต้องตอบเป็นข้อ A ฮะ distill จริง ๆ มันแปลว่ากลั่นเนาะ ถ้าเกิดใช้กับไอเดียหมายถึง ดึงใจความสำคัญออกมาได้ ความสามารถของหล่อนในการดึงใจความสำคัญออกมา จากไอเดียที่มันซับซ้อนเนี่ย เฮ้ย มันเป็นสิ่งที่ว้าวซ่ามาก delegate มอบหมายงานกับจัดการยังไม่เหมาะเท่ากับ distill ที่แปลว่ากลั่นหรือดึงใจความสำคัญออกมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูศัพท์ในโจทย์นิดนึง ศัพท์ในโจทย์คำว่า complex แปลว่าซับซ้อนฮะ complex ซับซ้อน ability ความสามารถและ remarkable ขอแปลว่าว้าวซ่าได้ไหมก็คือมันยอดเยี่ยมอ่ะ มันโดดเด่นยอดเยี่ยมว้าวซ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำคมกันนิดนึง เขาบอกว่า life's complexities can be overwhelming overwhelming แปลว่าท่วมท้นฮะ overwhelming ท่วมท้น but when you distill your priorities priorities แปลว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด priorities สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะมีมากกว่าหนึ่งสิ่งก็ได้ The path to success becomes clearer เขาบอกเราแบบนี้ครับว่า ความซับซ้อนของชีวิตเนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกท่วมท้นนะโอ้ย ไม่รู้จะเลือกทำอะไรก่อนดี แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ย distill ดึงใจความสำคัญหรือดึงสิ่งที่สำคัญที่สุดออกมา ตอนนี้เราต้องทำอะไรก่อน อะไรสำคัญที่สุดทำเลย หนทางของความสำเร็จเนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้น อย่างเช่นคนที่สอบ TOEIC เพิ่งเจอนักเรียนถามวันนี้เลย บอกว่าหนูเนี่ยอ่านหนังสือไม่ทันหนูควรทำยังไงดี ไปสอบแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าศัพท์ออกอะไรครูเบิร์ตเลยบอกอ้าวถ้าเรียน TOEIC Go จบแล้วก็ไปต่อ The Update สิ The Update อ่ะครูเบิร์ตเน้นไปแล้วไงว่า part หนึ่ง part ห้า หกแล้วก็เจ็ดตรงศัพท์คำเหมือนเนี่ยต้องแม่น เพราะว่าถ้าเกิดเจอเนี่ยแล้วเข้าใจจำได้จะกาได้เลยครูเบิร์ตเลยถามว่าอ่ะง่ายๆเลย part ศัพท์คำเหมือน สี่สิบ กว่าคู่อ่ะท่องได้ยังที่ครูเบิร์ตให้ท่องอ่ะเขาบอกว่ายังไม่ได้ท่องเลยครับ ก็ไม่ได้ละแสดงว่ายังเรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกต้อง ใครที่ลงคอร์สครูเบิร์ตไปแล้วนะ ยังงงๆว่าเอ๊ะเรียน TOEIC Go จบแล้วไปไหนต่อเนี่ยลองทักแชทมาได้ แต่ว่าก็เหมือนอย่างที่พูดแหละ ดู part หนึ่ง ห้า หก เจ็ดศัพท์คำเหมือนคำเหมือนให้แม่น ถ้าเกิดแม่นแล้วจะไปฝึกอะไรครูเบิร์ตไม่ว่าเลยฮะ เอาสิ่งที่มันตายตัวสิ่งที่มันง่าย สิ่งที่มันจับต้องได้ให้ได้ก่อนฮะ